อ้าวสวัสดีครับมื้อนี้ผมก็เล่าต่ออีกคือเก่าใส่เสื้อตัวเก่าเด้อครับ อืมคือทรงคือเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้เนาะมันมีขาด มีอยู่ตัวอื่นก็สิใส่อยู่ครับก็ บ่เอาคักปานนั้นดอกเนาะ แม่นบ่พี่น้องครับ เอ่อเรื่องนี้เกี่ยวกับพี่อ้ายกับน้องสาวเอาอีกละครับพี่อ้ายกับน้องสาวนี่ เมื่อก่อนนี่พี่อ้ายนี่ เสื้อแท้ๆเด้ อืม พี่อ้ายกับน้องสาวนี่เสื้อ น้องสาวคันได้น้องสาวน้องเมียนั่นเด้ นะครับ เสื้อแบบใดเสื้อแบบว่าคันน้องสาวเสื้อพี่อ้ายก็เสื้ออีหลีครับเสื้อสนิทเสื้อคืออ้ายคือซ้ายอีหลี บ่คิดว่าสิบิดสิเบี้ยว มันเป็นจั่งซั้นครับ ไปใส่มาใส่ก็เมียนี่สิปล่อยไปตาม มั่นใจเขาต่อไปบ่คิดว่าสิเป็นอิหยังบ่คิดว่าทางมันสิแวะซ้ายแวะขวา นะครับแต่ก่อนมันคล่ำเพิ่นเว้านะครับ บ่ได้แวะหากันเด้ มีมื้อหนึ่งครับ มีมื้อหนึ่ง พี่อ้ายน่ะ อืม ไปข้ามน้ำข้ามห้วยนะครับเป็นห้วย น้ำมันจะเลิกแน่ ข้ามห้วยนะ สิไปธุระอย่างใดอย่างหนึ่งหั่นล่ะก็เลยมาพร้อมกัน ก็ให้มาพร้อมพี่อ้าย บัดพี่อ้ายบัดสูงแน่บาดนี้ก็เลยว่าลงไปในน้ำนี่พี่อ้ายน่ะ บ่จมบ่ต่อแต่น้องสาวจมได้บาดนี้ น้องสาวมันสูงแน่พอดีข้างๆนี่นะสิเข้าปากเข้าจมูก น้ำก็สิเข้าปากแน่เข้าหูดังแน่ว่าต่อไป อ่าผู้ดียากว่าง่ายๆโยคันสิสั้นอีหลีคันพี่อ้ายก็บ่กล้าโจมบ่กล้าจับเนาะจักสิว่าจังได คันน้องสาวไปนำก็สิจับหันไปจับนี่ก็สิว่าอีกไปฮอดฮอดหูเมียอีกลำบาก อ่าก็เลยเอาจังซี่ซะไปเจ้าจับใส่ได้เจ้าก็จับซะว่าซั่น มันสิจับใส่ได้ล่ะครับแม่นบ่ครับ ก็มันมีแต่ไอ้ กางเกงหั่นอันตัวอื่นก็เสื้อมันก็บ่มีแก้วเบิดเลย สิไปจับใส่ได้บัดนี้ อ่าว่าปืนย่างน้ำก็พี่อ้ายก็ย่างสาวแบบนี้มันก็สิจับบ่อยู่ซะตัว จับทางใดก็จับได้จับโลดว่าซั่น ผู้ดี หน้าสาวผู้หญิงกับผู้ชายไปนำกันหน้าสาวก็คว้าไปไปถืออันนั้นเพิ่นนั่นแหล้วครับ อ่าสึกอวัยวะเพิ่นนั่นแหล้วของของพี่อ้ายเนี่ย ไปถือมือหน้าสาวบัดนี้มันก็จับปั๊บมันก็พึ่งขึ้นปั่นเดียวกับหมู เอ่อกินอิ่มหมดแล้วเนาะ มันก็พึ่งขึ้นมาแล้วครับ พึ่งขึ้นทันทีแล้วนะ อืม จับนี่บอกว่าสันทางน้าสาวว่าจับนั่นละว่าสันพี่อ้ายแห้งจังให้จับ
<laughs> โอ้ย
ไปฮอดฟังกะจักสิว่าในใดป่านนี้ อ่าเป็นใดเป็นกันแล้วว่าสันครับป่านนี้แหละ โย่ ก็เป็นผัวเมียกันตั้งแต่มื้อนั้นแล้วกับ น้าสาวนะก็เปลี่ยนคนเลยแหละจาก เอื้อยมาเป็นน้องทันทีเลยแล้ว นะ จังใดก็ ผมว่าอย่าครับ อย่าสุไปนำกันเถอะ เนาะ ไปคนละเทื่อเอาบ่ต้องไปนำกันสมัยนี้บ่ได้ ว่าบ่ต้องไปนำกันกันแล้วกัน ไปคนละเทื่อเอา สิไปธุระหยังก็อย่าเอาส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ <laughs> ฮ่าฮ่า